นี่นะครับด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่ม ที่มาจากแอร์เอเชียนะครับแล้วก็จะมีพี่หอยพี่วิลลี่นะครับมาร่วมขบวนกับเราด้วยนะครับ นี่พี่วิลลี่นะครับ ส่วนพี่หอยนั่นก็ นั่งคุมอยู่ในหมวกสีขาวนะครับ ตอนนี้พวกเราจะเดินทางไปแจกของกันที่ บริเวณถนนสงประภานะครับในเขตดอนเมืองนะครับ นี่ก็คือข้าวของทั้งหมดที่เราจะนำไปแจกกันในวันนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากแอร์เอเชียนะครับ คุณผู้ชมครับในขณะนี้นะครับเรากำลังผ่านหมู่บ้านสินวงนะครับกำลังเข้าไปที่หมู่บ้านปิ่นเจริญตอนนี้นะครับเราอยู่บนเรือพายนะครับนี่นะครับคุณลุงเป็นคนที่จะพายเรือให้เราในขณะนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าระดับน้ำที่อยู่บริเวณนี้นั้นท่วมสูงประมาณ1 เมตรนะครับ นี่นะครับก็คือสภาพข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาตามคุณหอยคุณวิลลี่ไปนะครับไปแจกของในพื้นที่ด้านใน พร้อมกับร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็แอร์เอเชียครับที่นำเข้าของ ต่างๆมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ
ของเขาเป็นพวกผมเป็นสำนักข่าวครับ
เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูคุณหอยกับคุณวิลลี่กันเลยนะครับด้านในครับ
จะจูบปากแทนถุงยังชีพนะครับ ใครยังไม่ข้าวได้ข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมกินแล้วก็เสร็จแล้วก็ขี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะท้องผูกนะครับ เอาละครับ ข้าวถุงสุดท้ายน้องมาดิ มาดิ เลยเอาเลย ป้าเปียนะครับป้าเปียญาติให้อภัยแล้วมาคบหลังเครื่องฉายด้วย ป้าเปีย ญาติให้อภัยแล้วมาคบหลังเครื่องฉายด้วย ได้ครับ
ไม่เอาที่ลูกหลุดตัวเล็กเนี่ยเอา
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละครับคอปเตอร์นี้นะครับเราจะมาจากแอร์เอเชียนะครับซึ่งเอาจะมาลงนะครับแล้วก็ จะมาให้ดูนะฮะว่าคอปเตอร์มันเป็นยังไงนะฮะหมุนยังไงบินยังไง ลำใหญ่มากนะครับ
ครับตอนนี้นะครับอยู่บนเรือนะครับกำลังจะนั่งออกไปด้านนอกนะครับหลังจากที่ทำการแจกข้าวแจกน้ำแล้วก็ถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่อยู่ที่หมู่บ้านปิ่นเจริญ1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระดับน้ำตรงนี้ลึกเอวแล้วนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำอยู่ที่เอวแล้วนะครับชาวบ้านต้องเดิน นี่นะครับ ข้างในบ้าน นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางถึงจุดหมายแล้วนะครับ นี่นะครับทีมที่มาก่อนนะครับ พร้อมมากครับบนรถ แต่ละคน โอ้โห
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะฝั่งนู้นอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะครับ